สวัสดีค่ะอยู่กับเกมไฮโลไทยค่ายคิงไมดาทุกคนค่ะวันนี้นะคะน้องพกทุนมาที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้า อ่ะเราเกิดเริ่มห้องกันมาแล้วทุกคนเดี๋ยวขอปรับ bet เลยละกัน ไปกันที่ bet สามสิบค่ะรอบนี้ขอลงไปที่ one two ขอเติมสี่ไปด้วยเป็นไงล่ะ ทันไหมทันไหมอ่ะทันอยู่ค่ะทดสอบระบบไปที่สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่เฮ้ยห้าอ้าวสองสี่ห้าทุกคนสองสี่ค่ะดีนะที่ติดสิบเอ็ดไฮโลไว้ด้วยอ่ะรอบนี้ติดลบไปหกสิบค่ะทุกคนค่ะรอบแรกเปิดมาติดลบไปหกสิบเลยมาค่ะรอบต่อไปขอไปที่สอง
สอง สี่ห้า
สาม สี่ ห้าเลยละกันทุกคนขอตามไปที่แถวล่างเลยละกันนะคะสอง สาม สี่ ห้านะคะเกมคิงเอ้ยเกมไฮโลไทยนะคะอยู่ค่ายคิงไมดานะทุกคนค่ะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดที่ใต้คลิปมาได้เลยมารอบนี้สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหสวยงามสองสอง
สอง
สามอุ้ยเสียดายไม่มีตัวคูณทุกคนรอบนี้ไม่มีตัวคูณอ่ารอบนี้ไม่ได้ไม่เสียยังอยู่เท่าทุนนะคะขอซ้ำไปที่เดิมเลยละกันรอบนี้ซ้ำไปที่เดิม
สอง สาม
double all in ไปเลยจ้า สกอร์มาแบบนี้ทุกคนสอง สี่ ห้ากับสอง สอง สามนะคะทุกคนค่ะเราก็เลยซัดแถวล่างไปเลยค่ะมาจ้ารอบนี้รอบที่สามทุกคนค่ะรอบที่สามของเราเปิดขึ้นมาแต่ไม่มีตัวคูณเสียดายจังสองมาแล้วสามสี่ตามมาลูกโอ้โหสอง
สอง
สี่สี่
สี่สี่
กำไรไหมรอบนี้กำไรไหมโชว์โอ้โหติดลบสองร้อยแปดสิบอ่ะแกต่ำไหลหรือเปล่าต่ำไหลหรือเปล่าอ้าวขอไปต่ำละกันหนึ่ง สอง สามไปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ทุกคนหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ต่ำสองต่ำ double all in ไปอีกหนึ่งรอบจ้ะ เกมนี้เกมไฮโลไทยนะทุกคนค่ะอยู่ค่ายคิงไมดาร์นะจ๊ะมาเปิดหน้าเกมมาหนึ่งมาแล้วสอง สามมาลูกโอเคสวยงามค่ะหนึ่งสองสี่ค่ะ
หนึ่งสอง
แต่ว้ายตัวคูณได้มาคูณสี่ค่ะทุกคนค่ะปังกำไรพันห้า
สี่
มารอบนี้ยังไงขอซ้ำไปที่เดิมเลยละกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ทุกคนสกอร์ไหลต่ำแน่นอนค่ะสกอร์มาแบบนี้ไหลต่ำแน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมไฮโลไทยนะคะน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยนะคะมารอบนี้สกอร์โอ้โหตัวคูณฉ่ำมากหนึ่งมาแล้วสอง สามมาลูกโอ้โหหนึ่งสามสี่ทุกคนแล้วดูตัวคูณ
หนึ่ง สาม สี่
แล้วดูตัวคูณเข้าทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนรักค่ะ สองพันสี่ร้อยหกสิบ กำไรขึ้นมา สี่พันเก้าร้อย ทุกคนทุนแค่พันเดียวอ่ารอบนี้ซ้ำต่ำไปอีกหนึ่งรอบทุกคนต่ำไหลแน่นอนทุกคนแดงปีขนาดนี้แดงแดงปีขนาดนี้ต่ำแน่นอนค่ะพี่เออ มาตอนนี้ทุกคนก็ร่วมใจกันลงต่ำกันเต็มเลยทุกคนค่ะมา อุ้ยหกเฉยอ้าวสองสามหกทุกคนได้สองสามอยู่อุ้ยได้ตัวคูณซะด้วยกำไรเถอะโชว์อ้าวบวกน้อยๆแต่บวกนะหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ
สอง สาม หก
มารอบนี้ทุกคนค่ะ ซ้ำต่ำไปอีกหนึ่งรอบแล้วกันขอซ้ำไปที่เดิมอีกสักรอบแล้วกันทุกคนซ้ำไปที่เดิมอีกรอบนะคะโอ้โหทุกคนค่ะต่ำมันไหลทุกคนต่ำไหลแบบนี้บอกเลยถ้าใครตามนะคะทุกคนค่ะฉ่ำแน่กำไรมาเปิดมาอุ้ยสี่มาแล้วสองสามมาลูกโอ้โหสวยงามค่ะหนึ่งสองสี่ไปอีกหนึ่งรอบค่ะ
หนึ่ง สอง สี่
หนึ่งสองสี่ไปอีกหนึ่งรอบกำไรพันเจ็ดสี่สิบโอ้โหทุกคนขึ้นมาหกพันเจ็ดแล้ว มาซ้ำต่ำไปเหมือนเดิมทุกคนค่ะสกอร์แบบโอ้โหสุดยอดเลยซ้ำต่ำไปอีกหนึ่งรอบ เหมือนระบบจะ error ทุกคนค่ะถ้าใครตามไฮโลช่วงระบบ error นะทุกคนบอกเลยกำไรฉ่ำเวอร์มา อุ้ยเพื่อนไปสูงเหรอเราไปต่ำทุกคน สามมาแล้วหนึ่งสองมาลูกโอ้โหหนึ่งหนึ่งสามทุกคนต่ำไหลจริงด้วย
หนึ่ง หนึ่ง สาม
ต่ำไหลจริงด้วยค่ะต่ำไหลจริงด้วยโอ้โหบวกมาเจ็ดพันสอง มารอบนี้ ซ้ำตามต่ำไปอีกค่ะทุกคนค่ะตามไปอีกค่ะต่ำไหลยาวๆเลยแม่ต่ำไหลยาวๆเลยเราใส่แค่รอบละหกสิบ หกสิบทุกคนค่ะแล้วเข้าทุกดอกบอกเลยค่ะเข้าทุกดอกจริงๆโอ้โหตัวคูณมาเปิดมา สามหนึ่งสองมาลูกอุ้ยเป๋าสามทุกคนออกตรงสามรอบนี้น่าจะโดนเจ็บหนักด้วยนานสามร้อยหกสิบเบาๆค่ะไม่หนักไม่เจ็บ
สาม สาม สาม
มารอบนี้ขอตามต่ำไปอีกหนึ่งรอบละกันตามต่ำไปอีกหนึ่งรอบละกันทุกคนค่ะมาตามต่ำไปอีกหนึ่งรอบ มาเปิดต่ำมาสวยๆลูกแม่เปิดต่ำมาสวยๆอุ้ยสามมาแล้วหนึ่งสองมาอู้หูหนึ่งสองสามเต็มเต็มทุกคนค่ะหนึ่งสองสามเต็มเต็มเลย
หนึ่ง สอง สาม
อ่ะน้องก็ขอจบกำไรไว้เพียงเท่านี้แล้วกันใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนค่ะทุน หนึ่งพัน แตกขึ้นมา เก้าพันสามร้อย แม่สุดยอดมากบ๊ายบายจ้า